เช้านี้ที่บ้านเชียงราย เราเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยมื้อเช้าแสนอร่อยค่ะ วันนี้มียำหนังแกงแคจินแห้ง น้ำพริกมะเขือเทศ และก็แกงโฮะค่ะ เป็นมื้อเช้าที่ฟินมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีไมตรีชอบมากๆเลยอ้อมีไส้อั่วด้วยจ้า ยังไม่ทันที่จะจบมื้อเช้าดีอะค่ะ มื้อกลางวันจากคุณอาสะใภ้ก็มาถึงแล้วจ้า เป็นตำมะม่วงกับผักนึ่งที่แบบมาแบบเต็มคาราเบล
ก็ใส่ห้าใส่พริกใส่ขิง
อธิบายกรรมวิธีพร้อมล่ะค่ะ ได้ทานของโปรดตั้งแต่วันแรกแบบนี้ มีไมตรีก็ happy แบบสุดๆไปเลย ต้องทานแบบนี้นะจ๊ะ มะม่วงแบบทางเหนือนะคะ จะไม่เหมือนกับตำมะม่วงที่คุ้นเคยทั่วไปค่ะ เพราะว่าจะคล้ายๆน้ำพริกมากกว่า จากนั้นพี่นีน้อยก็ขอให้มาช่วยสอนว่าเล่น Facebook ยังไง กดไลค์ยังไง แล้วพี่สาวก็เข้าบ้านมา พร้อมกับมันเทศนึ่งจ้า โฆษณาเรียบร้อยว่า คล้ายๆกับมันญี่ปุ่นเลยนะจ้าน้องใหม่ นั่งอยู่ที่เดียวอะค่ะน้าหลั่นคุณไข่แก้วของเราก็เอาอาหารกลางวันมาฝากจ๊ะเอ๋เป็นกะเพราหมูกรอบที่ทำเองทุกๆกรรมวิธีเลยอะค่ะ มีไมตรีนั่งเล่นอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อก็เอาสิ่งนี้มาให้ค่ะ เป็นความทรงจำของมีไมตรีนะคะ เมื่อตอนที่ยังฝึกสอนอยู่ พ่อบอกว่าสิ่งนี้น่าจะมีความหมายกับมีไมตรีค่ะ รู้ใจมากเลยค่ะ เป็นแบบนั้นจริงๆเลย การกลับบ้านเกิดก็จะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์ตัวเองได้แบบนี้ค่ะ นั่งเล่นอยู่จนบ่ายคล้อยนะคะ คุณลุงผู้ปกครองชวนออกไปนั่งรถเล่นกัน และที่แรกที่ไปแวะก็คือร้านชานมไข่มุกของเพื่อนมีไมตรีเองค่ะ คนนี้นี่เอง ซึ่งมีน้องรักของมีไมตรีคนหนึ่งมาช่วยขายจ้า และก็เซอร์ไพรส์มาก การมาที่นี่ก็ได้เจอกับครอบครัวของเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ โอ้ยลูกๆของเพื่อนน่ารักมากเลยอะค่ะ คุณลุงผู้ปกครองเขารักเด็กนะคะ อยู่กับเด็กเด็กๆได้โดยที่ไม่เคอะเขินเลยค่ะ เอามาจ้าแม่แม่ป้าป้า ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะ และสถานีต่อไปก็คือร้านถ่ายเอกสารร้านของเพื่อนเอค่ะ ซึ่งมีไมตรีได้ทักแชทมาว่าต้องการถ่ายเอกสารบางอย่างนะคะ งานนี้มีไมตรีก็นั่งอยู่ในรถอย่างเดียวเลยค่ะ คุณลุงผู้ปกครองไปทำธุระให้นะ เอ๋น่ารักมากเลยค่ะ ตอนที่มีไมตรีไม่อยู่ ก็มีขนมไปฝากที่บ้านมีไมตรีด้วยค่ะ วันนี้เราดีใจมากได้อุดหนุนขนมครกของเอด้วยเอกสารของเออยู่ที่ซอยตรงข้ามกับตลาดเฮียชาญทางขึ้นโรงเรียนแม่เจดีวิทยาคมฝั่งขวามือนะจ๊ะ
ได้
วันนี้เจอเพื่อนไปแล้ว3คนใช่ไหมคะ
วัน
เราก็เดินทางต่ออีกนิดนึงค่ะความอบอุ่นสุขใจของการกลับบ้านเกิด ก็คือก็จะมีเพื่อนๆของเราเต็มไปหมดนะคะ แวะที่ไหนก็เป็นเพื่อนกัน ก็มาร้านนี้กันนะคะ เพราะว่ามีไมตรีสั่ง หน่อไม้กับกล้วยน้ำว้าของเพื่อนไว้อะค่ะ เพื่อนมีไมตรีขยันมากเลยค่ะ มีร้านไอทีแล้วก็ยังมีสวนที่ทำการเกษตรไว้ขายหน้าร้านด้วย คนนี้นี่เองนะคะ ก็คือคุณแมวนั่นเอง ได้พูดจาทักทายกันพอหอมปากหอมคอค่ะและก็เลยพาคุณลุงผู้ปกครองไปเดินตลาดนัดจ้า ร้าน MNIT ไปไม่นานค่ะ ข้าม3แยกวังเหนือแล้วก็จะเจอกับ Tesco Lotus เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะจ๊ะ เป็นตลาดนัดที่ขายอาหารเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วคนก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะมากมายจนไม่มีที่จอดรถข้างในนะคะ เห็นเศรษฐกิจที่มันไปได้แบบนี้ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าคนในชุมชนก็เท่ากับว่ามีรายได้กันมากขึ้นนะคะ ลุงผู้ปกครองถามว่ามีไมตรีอยากทานอะไร ก็ด้วยความที่เราไม่เห็นนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าคุณลุงผู้ปกครองก็ต้องรู้ใจเราอะนะ ก็เลยบอกว่าอะไรก็ได้จ้า โดยที่มีไมตรีก็นั่งรอในรถเหมือนเดิมนะคะ และภาพที่เราเคยชินเคยคุ้นกันก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าค่ะ ถืออะไรมามารุมมาตุ้มแล้วนั่นน่ะ ได้ของรับประทานกันแล้วก็กลับบ้านกันจ้า เป็นจังหวะที่พ่อกลับจากการปั่นจักรยานออกกำลังกายพอดีเลยค่ะ และนี่ก็คือวิถีชีวิตของพ่อนะคะ ในยามเย็นพ่อก็จะออกกำลังกายเบาๆแบบนี้ เห็นแบบนี้นะคะ ปั่นจักรยานวันละ 6 กิโลเมตรจ้า เราเป็นลูกที่อยู่ไกลพ่อแม่นะคะ เห็นพ่อมีสุขภาพที่ดี ก็คือความสบายใจของเรามีไมตรีนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากพ่อเลยนะคะ นอกจากอยากให้พ่อมีความสุขค่ะ พี่สาวกลับมาทักทายกันอีกครั้งพร้อมแจ้งเมนูพรุ่งนี้ค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราก็ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง หลานสาวที่ขับรถจากกรุงเทพก็มาถึงแล้วจ้า ในเย็นวันนั้นก็มีสังสรรค์กันภายในครอบครัวค่ะก็เป็นอันจบ1วันของมีไมตรีที่บ้านในวันนี้นะคะ อย่าลืมมาติดตามกันใหม่ว่าวันต่อไปมีไมตรีจะทำอะไรกับใครยังไงบ้างนะคะ
คะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ